ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ FELO นะครับ รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ต้องบอกก่อนเลยว่าน่าสนใจมาก ๆ ข้าง ๆ ผมนั่นคือ FW07 มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 6,000 วัตต์นะครับทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ สามารถมีระยะทำการได้ที่ 120 กิโลเมตร สามารถทำ top speed สูงสุดเนี่ยได้ 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีในเรื่องของระบบเบรก ABS นะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หน้าจอแบบ TFT จอสี และที่สำคัญนะครับ คันนี้มีเทคโนโลยีในเรื่องของระบบถอยหลังไฟฟ้า คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 149,640 บาทเท่านั้น สเปคแบบนี้ความเร็วแบบนี้ สมรรถนะแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ มาชมตัวจริงนะครับ ได้ที่บูธรถไฟฟ้า FELO นะครับ ในงาน Motor Expo วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม มาชมมาได้เลยครับ